ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyAllreview นะครับวันนี้ผมเอกลักษณ์กำวงจะมาเจาะลึกเทคโนโลยีที่อยู่ในรถรุ่นใหม่มาแรง Toyota Yaris Cross นะครับซึ่งรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเปิดราคาเรียบร้อยแล้วเมื่อเปิดราคามา คุณมองไปทางนี้ แบรนด์ Toyota มองมาทางนี้ สเปค เฮ้ย แบบ มองแบรนด์แล้วใช่ไหม ราคามันต้องเท่านี้แน่เลย มองสเปค อืมให้สเปคมาเยอะดิ เต็ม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 ราคาเปิดมา ปุ๊บต้องหันกลับมามองโตโยต้าใหม่อะว่าเอ้ยมันใช่แบรนด์โตโยต้าเหรอเปิดราคามาอย่างเงี้ย คือ ที่ราคามันดูคุ้มค่าผมจะบอกอย่างเงี้ยเราดูสเปคอินโดนีเซียมาพอเห็นสเปคปุ๊บแบบให้มันจัดเต็มมากจัดเต็มแบบสุดๆอะแล้วราคาคนคาดการไว้อะเก้าแสนไปปลายถึงล้านต้นๆประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ถึงล้านนิดๆอ่ะล้านสองหมื่นอะไรเงี้ยก็ได้แต่พอเปิดราคามา แปดจุดเก้า แสนบาท เฮ้ย ตลาดแตกครับรุ่นนี้สำหรับ Toyota Yaris Cross แล้วก็ดีไซน์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ว่าไม่ใช่เจเนอเรชันเดียวกันกับที่ขายในญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนั้นจะเล็กกว่าแล้วก็มีขับเคลื่อนสี่ล้อให้ด้วยแต่ เวอร์ชันนี้จะเป็นการ co กับ Daihatsu เหมือนเดิมเนาะใช้แพลตฟอร์ม เอ็น เจ แล้วคู่แข่งเขาก็จะมี ดับเบิลยู อาร์ วี มี Creta มี วี เอส มี ซี เอ็กซ์ สาม แล้วก็มี Nissan Kicks ก็ประมาณเนี้ยประมาณในพวกเนี้ยประมาณราคาไม่เกินล้านบาทแล้วก็มี Jolion ด้วยนะแต่ Jolion นั้นจะใหญ่สุดแล้วก็ Toyota เป็นรถอีกแบรนด์หนึ่งที่ปรับตัวเก่งนะปรับตัวเก่งมากมันทำให้ Toyota นั้นเป็นแบรนด์ที่ยังคงแข็งแกร่งและแข็งแรงแม้ปัจจุบันยังไม่มีแบบไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแบบเล่นงานเต็มๆอ่ะก็คือมีแค่ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ที่เข้ามาขายแค่นั้นแล้วก็ขายจำนวนจำกัดด้วยแต่ปรับตัวเก่งนะปรับตัวไว เห็นจีนมาอัดสเปคให้เต็มเขาก็เหมือนมีของในลิ้นชักอยู่แล้วอ่ะ แค่รอวันเวลาดึงลิ้นชักออกมาและหยิบมาใส่ในรถของเขาแค่นั้นเองมันมีของอยู่แล้วแต่มีแบรนด์เจ้าตลาดแบรนด์หนึ่งที่ปรับตัวไม่เก่งและมันทำให้คนเลิกคาดหวังกับสเปคที่จะให้มาคือเปิดตัวมาเท่านี้เปิดตัวแบบว่าราคามาเท่านี้คนคาดหวังกับสเปคต้องเท่านี้เมื่อก่อนนะสเปคต้องได้อย่างนี้แน่ๆพอเปิดราคามาสเปคมา ผิดหวังครับขายไม่ดีรู้ไหมเป็นเจ้าตลาดที่ตอนนี้ขายไม่ค่อยจะดีนะ นอกยอดขายก็คือล่วงล่วงล่วงเอาล่วงเอาตอนนี้ Toyota คือยังอยู่ในเบอร์ต้นๆ อันดับหนึ่งนี่แหละถ้าเอาง่ายๆคือ Toyota ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่วันยังค่ำครับกับการปรับตัวของเขากับการทำการตลาดของเขาเขาเก่งมากนะเรื่องการทำการตลาดนี่ผมขอบอกประมาณนี้ เอาละครับ คลิปนี้ไปคือคลิปการเจาะลึกเทคโนโลยี เราจะไม่พูดคุยเรื่องดีทรงดีไซน์อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวรถ เพราะว่าอันนั้นก็สามารถดูรูปและหาเปรียบเทียบได้ขึ้นอยู่กับความชอบกับความไม่ชอบของแต่ละคน แต่รุ่นตลาดแตกรุ่นนี้สำหรับผมผมชอบดีไซน์มันครับ งั้นเรามาเจาะลึกเทคโนโลยีกันเลยว่า คันนี้ให้อะไรมาบ้างนะสำหรับตัว Toyota Yaris Cross เรามาเริ่มต้นที่เครื่องยนต์เลย เครื่องยนต์เวอร์ชันไทยนั้นเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด สี่ สูบ Double Overhead Camshaft เป็นรหัสเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Duo วี วี ที ไอ นะครับเก้าสิบเอ็ดแรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน ถึง สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที มีมอเตอร์ไฟฟ้า แปดสิบ แรงม้า และแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้านั้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เมื่อมอเตอร์ทำงานควบคู่กับตัว เครื่องยนต์ ก็จะให้พละกำลังมาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า เรามาดูที่เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นั้นใช้รหัสเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ เป็นเครื่องยนต์ตระกูล เอ็น อาร์ ของทาง Toyota บล็อกเครื่องยนต์ทั้งฝาสูบ แล้วก็ตัวบล็อกเครื่องยนต์นั้นจะเป็นอลูมิเนียม และการฉีดเชื้อเพลิงนั้นเป็นแบบ multi-port ก็คือจะเป็นการฉีดเชื้อเพลิงโดยตรง และหัวฉีดนั้นเป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์แบบ อี เอฟ ไอ นะครับ โดยเครื่องยนต์นี้จะใหม่มากๆ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ถูกใช้ในรุ่นแรกก็คือ Toyota Yaris Cross รุ่นนี้เลย นี่คือรุ่นแรกที่เครื่องยนต์ตัวนี้ใช้ นี่คือรถรุ่นแรกที่เครื่องยนต์ตัวนี้วาง ฉะนั้น เรื่องปัญหาเครื่องยนต์ต่างๆ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะเครื่องยนต์นี้เปิดตัวมาพร้อมกับตัวรถเมื่อต้นปีนี้นี่เองต้นปี สองพันยี่สิบสาม และรถรุ่นนี้นั้นถูกส่งขายทั้งใน กัมพูชา ฟิลิปปินส์ คอสตาริกา ไต้หวัน เวียดนาม และลาว แต่ไต้หวันนี้จะผลิตเอง แล้วก็จะมาไทยนี้ที่มาขายในไทยนี้ก็ผลิตเองเช่นเดียวกัน ก็คือจะมีแค่ไต้หวันกับไทยที่ผลิตเอง ไทยก็ผลิตที่โรงงานเกตเวย์ของทางโตโยต้าเนาะ ส่วนมอเตอร์นั้นมาเป็นแบบ synchronous แม่เหล็กถาวร ใช้แม่เหล็กถาวรที่ฝังในโรเตอร์ เพื่อสร้างแม่เหล็กที่คงที่ แล้วขดลวดที่เชื่อมกับตัวแหล่งจ่ายไฟที่เป็น เอ ซี อ่ะจะสร้างสนามแม่เหล็กที่ทำให้มอเตอร์นั้นหมุนได้ ตัวนี้ synchronous อ่ะจะเป็นมอเตอร์ที่ใช้งานหลากหลายในหลายรุ่น เพราะว่าด้วยความที่มันมีประสิทธิภาพสูง สร้างแรงบิดได้ดีทำให้มอเตอร์ตัวนี้ถูกนำมาใช้ทั้งในรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรถไฮบริดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นให้มาเป็นลิเธียมไอออน เป็นครั้งแรกของ Toyota ในประเทศไทยที่ใช้ลิเธียมไอออน ไม่ใช่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์แต่กำลังไฟนั้น ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวถามว่าน้อยไหม ก็น้อยนะ ก็อย่างว่าแหละ รถมันก็sizing เท่านี้ก็ให้แบตเตอรี่มาหั่นลงครึ่งหนึ่งจากตัว Cross เนาะประมาณครึ่งหนึ่งนั้นประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์อาวอันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวก็แต่ก็ยังมีโหมดขับ อี วี ให้นะไฮบริดของทาง Toyota Yaris Cross เนี่ยจะเป็นไฮบริด generation ที่ ห้า ซึ่งน่าจะจัดการพลังงานได้ดียิ่งขึ้นเนาะในเรื่องนี้ และการทำงานของไฮบริดของ Toyota นั้นมันจะซับซ้อน จะไม่เหมือนกับ Honda จะไม่เหมือนกับ Nissan Kicks ที่ระบบไฮบริดนั้นจะไม่ได้ซับซ้อนแบบ Toyota Toyota นั้นจะมีเฟืองที่คอยตัดต่อกำลังระหว่างเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ทำให้การทำงานนั้นมันขึ้นอยู่กับว่ากล่อง อี ซี ยู นั้นจะให้เครื่องยนต์หรือว่ามอเตอร์ทำงานหรือว่าทำงานประสานกันคือทั้งสองตัวนั้นจะมีการทำงานที่ซับซ้อนเนาะอธิบายอาจจะยาว ฉะนั้นอันนี้ต้องรู้นะว่ามันไม่ได้เหมือนกับทาง Honda ที่ มอเตอร์ล้วนๆ แล้วพอความเร็วสูงนิ่งๆ ก็เครื่องยนต์ ไม่เหมือนกับ Nissan Kicks ที่เครื่องยนต์ปั่นไฟเข้าแบตแล้วตัวมอเตอร์นั้นทำงานล้วนๆ แต่ทางของ Toyota นั้นจะสลับซับซ้อนนะครับ ถ้าคุณดูกราฟของทางรถโตโยต้าตั้งแต่ในอดีตอะกราฟการทำงานของตัวไฮบริดน่ะเดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวมอเตอร์เดี๋ยวมอเตอร์เดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวทั้งสองตัวทำงานรวมกันมันก็จะซับซ้อนกันไปอย่างเงี้ยครับส่วนการส่งกำลังนั้นจะเป็นเกียร์แบบ อี ซี วี ที แต่ไม่ใช่ ซี วี ที แบบสายพานอย่างที่เข้าใจนะ อี ซี วี ที ของทาง Toyota นั้นก็คือจะเป็นการทำงานร่วมกันของมอเตอร์แล้วเครื่องยนต์ โดยตัวเกียร์นั้นจะเป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองที่คอยตัดต่อกำลังระหว่างตัวมอเตอร์และเครื่องยนต์หรือให้มันทำงานร่วมกัน และตัวนี้จะส่งกำลังไปที่ล้อหน้านะ มาที่แพลตฟอร์มกันเลย แพลตฟอร์มนั้นจะเป็น ดี เอ็น จี เอ บี การออกแบบนั้นจะเป็นแบบ Unibody แชสซีนั้นถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบา เพื่อให้สามารถใช้งานได้กับหลายรุ่นตั้งแต่ A segment จนถึง B segment นะครับ จะไม่สูงไปกว่านี้นะสำหรับตัว ดี เอ็น จี เอ ถ้าสูงกว่านี้ก็น่าจะใช่ของทาง Toyota เลย เพราะว่าไดฮัตสุส่วนมากเน้นทำรถเล็กนะอันนี้ต้องเข้าใจกัน ซึ่งตัวการทำ ดี เอ็น จี เอ นี้ทางไดฮัตสุบอกว่าจะรองรับทั้งรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคต ดี เอ็น จี เอ นั้นจะถูกออกแบบมาสำหรับรถยนต์ที่มีขนาดเล็ก รับเครื่องยนต์ได้สูงสุดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็คือ Yaris Cross Veloz สูงสุดที่ตัวแพลตฟอร์มนี้จะรับได้แล้วนะครับ โดยรุ่นในบ้านเรานั้นที่ใช้แพลตฟอร์มแบบ ดี เอ็น จี เอ นั้นก็จะมี Toyota Veloz Yaris Ativ แล้วก็ Yaris Cross ที่เพิ่งเปิดตัวไป ต่อมามาที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ โดยช่วงล่างทั้งสองตัวนั้นจะเป็นช่วงล่างที่ง่ายต่อการดูแลชิ้นส่วนน้อย สามารถเซตให้เข้ากับตัวรถได้ง่าย แล้วเวลาซ่อมบำรุงอะไรก็จะเสียตังค์น้อยกว่า ส่วนด้านหลังที่เป็น torsion beam นั้นจะเป็นคานเหล็กรูปตัวยูคว่ำ และจะซ่อนตัวกันโคลงไว้ภายในคานเหล็กนั้นเนาะ สปริงนั้นจะเป็นแบบ progressive spring ตัวสปริง progressive นั้นเมื่อความเร็วต่ำจะให้ความนุ่มนวล เมื่อความเร็วสูงก็จะให้ความ firm แต่เรื่องขับจริงนี้ยังไม่รู้ผมรอผมรอรถจริงอยู่ แล้วถ้าได้ลองขับแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายแล้วให้ดูกันว่าช่วงล่างนั้นเป็นอย่างไร การวางตำแหน่งของ shock absorber จะเอียงไปทางด้านหน้า เพื่อจำกัดของการสั่นของสปริง และตัวรถนั้นยังให้พร้อมกับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย ต่อมามาที่เทคโนโลยีภายนอกกัน เทคโนโลยีภายนอกนั้นมีอะไรให้บ้าง ไฟหน้านั้นเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะไฟตัดหมอกพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็มี Follow Me Home ให้ด้วย ไฟท้ายก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี กระจกมองข้างนั้นมาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี แถมปรับพับอัตโนมัติ กระจกด้านหน้านั้นเป็นแบบลดเสียงไม่พอ ยังช่วยดูดซับพลังงานความร้อนได้อีก เออ นี่ให้มาดีขึ้น มีหลังคากระจก และมีม่านปิดแบบไฟฟ้า คือไม่ต้องใช้มือปิดแบบ manual นะครับ เป็นม่านปิดแบบไฟฟ้า ให้ทั้งบานเลย ด้านหลังไม่ต้องใช้มือปิดแล้ว ที่เป็นแบ่งเป็นสองแผ่นอะแล้วใช้มือปิดอะเนาะ แต่นี่บ้านเป็นม่านไฟฟ้าดีครับ อันนี้ให้มาดี เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณกระจกมองข้างนั้นจะมีไฟ welcome light ให้ที่ประตูคู่หน้า และประตูด้านหลังนั้นจะเป็นแบบเปิดปิดแบบไฟฟ้าพร้อม kick sensor ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยที่อยู่ภายนอกรถนะครับ ก็จะมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring อาร์ ซี ที เอ ช่วยเตือนขณะถอยรถเมื่อมีรถวิ่งผ่านนะครับ เมื่อมีรถวิ่งผ่านตัวระบบนั้นจะแจ้งเตือน แต่จะยังไม่เบรกให้อัตโนมัตินะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็มีกล้องมองรอบคันให้ไฟเบรกดวงที่ สาม เป็นแบบ แอล อี ดี ระบบเบรกก็มีให้เป็น เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะครับ ควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี มีมาให้ ป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบเตือนก่อนการชน พี ซี เอส นะครับ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Keeping มีมาให้ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง เซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด สี่ จุด ด้านหน้า สอง ด้านหลัง สอง ต่อมามาที่เทคโนโลยีภายในกันบ้าง เบาะหนังน่าจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ แต่มีเทคโนโลยี Colle Module ให้ช่วยลดการสะสมความร้อนที่เบาะนะครับ ถามว่าร้อนไหม ก็ยังร้อน แต่ว่ามันก็จะร้อนน้อยกว่าเบาะหนังสังเคราะห์แบบทั่วไป เบาะด้านหน้านั้นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเฉพาะฝั่งผู้นั่งคนขับ เบาะหลังนั้นสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็สามารถเอียงเพิ่มได้ด้วย พวงมาลัยนั้นเป็นแบบหุ้มหนังปรับได้สี่ทิศทางพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control พวกระบบมัลติมีเดีย ก็อยู่ที่บริเวณพวงมาลัยหมดเลยนะครับ กระจกออโต้แค่ด้านคนขับ มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟทั้ง สองตำแหน่งเลยเนาะ ทั้งฝั่งผู้นั่งแล้วก็ฝั่งคนขับ ไฟอ่านแผนที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light สิบสี่ เฉดสีให้เลือก บริเวณคอนโซลตรงกลาง ตรงบริเวณ Wireless Charge อ่ะ เออ แล้วก็แผงประตูด้านหน้า และตัวนี้ก็จะมี Wireless Charge ให้ด้วย จอแสดงข้อมูลการขับขี่ให้มา เจ็ด นิ้วเลย และจอกลางนั้นให้มา สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นแบบคล้ายๆกับ Veloz คล้ายๆกับ เอ ที อะจอคล้ายๆกัน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับ ลำโพงตัวท็อปนั้นให้มาเป็น Pioneer หก ตำแหน่ง มีช่องเชื่อมต่อ สี่ ช่อง ด้านหน้า สอง เป็น ยู เอส บี Type A หนึ่ง ยู เอส บี Type C หนึ่ง แล้วก็ด้านหลังอีก สอง ช่องเป็น Type C ทั้ง สอง เลยนะครับ และในช่องเก็บของตรงกลางนั้นมี Power Outlet ให้ หนึ่ง ช่อง และระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบออโต้พร้อมมีระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วย เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อม auto brake hold มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังให้ และระบบความปลอดภัยภายในนั้นมีอะไรบ้าง ถุงลม หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านข้าง มี speed auto lock ให้นะครับ เมื่อรถวิ่งไป ตัวรถนั้นจะล็อกให้แบบอัตโนมัติเนาะแล้วก็มีไล่ฟ้าด้านหลังให้ เข็มขัดนิรภัย สาม จุด ทั้ง ห้า ตำแหน่งเลย มีให้มาครบ แต่ว่าไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะ แล้วก็มีชุดซ่อมยางฉุกเฉินให้ และมี ISOFIX สำหรับเบาะเด็กให้ด้วยนะครับอ่าท่านผู้ชมหลังจากเห็นเทคโนโลยีที่ยัดมาให้ในรถคันนี้แล้วอ่ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับราคาที่เปิดตัวมากับความเป็นโตโยต้ากับความที่เป็นไฮบริดของโตโยต้าและ sizing ไม่ได้เล็กมาก ไม่ได้ใหญ่มาก อยู่ในขนาดที่พอดีกระทัดรัด ท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มค่าไหมที่จะซื้อ หรือยังจะอยากเล่นรถไฟฟ้าต่อไป หรือยังจะอยากไปตัวที่ใหญ่กว่านี้ ตัวที่คิดว่าคุ้มค่ากว่านี้ ก็ลองตัดสินใจดูครับ ความคิดเห็นของท่านอาจจะช่วยผู้อื่นในการช่วยตัดสินใจได้เช่นเดียวกันนะ สามารถคอมเมนต์ได้ในที่ช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้AkeyAllreview ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ